สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ มา ไปรับชมรับฟัง น้ำกันครับพี่น้องเนาะ เรียกของอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมครับแสดงความยินดีกับอาจารย์กับปูความเด้อครับผมกับคู่บาครับผม อาจารย์สายบุญเพิ่นเรียกว่า ปูคู่บาครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อเช้านี้เด้อครับพี่น้อง เลขที่เพิ่นว่ามวยว่หันเพิ่นได้หนึ่งสี่ที่ปูเขียนให้ครับผม งวดนี้เพิ่นเขียนให้นี่ครับผมตัวนี้เลยเจ็ดหนึ่งเก้าครับผม เพิ่นก็เลยตัดให้มีหนึ่งเก้าแล้วก็กันเจ็ดเก้าครับพี่น้องครับผมเลขหางเดียวครับพี่น้อง เกือบแตกสามตัวโตดครับพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นศูนย์นี่ครับผม แต่ว่าก็ได้ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าครับพี่น้องครับผมเลขเพิ่นมีอยู่ซ้ำนี่ครับผมตัดเหรียญบนล่างครับเข้าทั้งบนทั้งล่างได้ครับพี่น้อง ครับเจ็ดหนึ่งเก้าครับเพิ่นเน้นหนึ่งเก้าพร้อมครับผม ครับเน้นหนึ่งเก้าพร้อมครับพี่น้องเนาะลมแห้งครับพี่น้องครับผมเอามานี่ครับไปแสดงความยินดีกับอาจารย์ครับผมครับ เลขติด บนกับมาด้วยครับพี่น้องเลขของอาจารย์กับมาคือเก่าครับผมครับ ไป ฟังบรรยากาศ สัมผัสสดๆกับอาจารย์ครับผมครับ ครับว่างันอาจารย์มาโทรมากครับพี่น้องเนาะยากอยู่ครับผม ก็เลยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ครับผม
ครับผม
โอ้ยครับผมสุดยอดเลยเนาะอาจารย์ ครับ
ครับ
<laughs> ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยอาจารย์ ครับผม
ถึงไหนเนาะครับหมันบ่เนาะทางนั้น
<laughs> มามาเนาะครับพี่น้องครับผมเลขหางเดียวครับผมตัดได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าครับผมได้สองตัวแตกบนล่างเลยครับพี่น้อง
เนาะครับ อาจารย์เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะให้เน้นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวเพิ่นว่าโอ้
<laughs> ครับผม
เน้นให้ถือคักถือแน่ ครับ
ครับ
เลขบนตัด อาจารย์ตามาเก่ามาเชียร์ก็ตัดได้ก็พอดีเนาะทั้งทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม แม่นเก่ามาเชียร์วันบ่กันไว้สักตัวบ่อาจารย์เนาะเจ็ดเก้าครับผมแม่นอยู่
ครับ ครับ
เจ็ดทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ครับผมพ่อได้สมไปได้เฮ็ดเป็นบุญน้ำเพิ่นอยู่ดอกกับครูบาวัดป่าก็ได้ครับครับ
ครับผม เพิ่นเพิ่นอยู่ไกลบ่อาจารย์
เพิ่นนั่นอยู่ออกจากผมไปประมาณยี่สิบกิโลครับ เป็นเป็นวัดป่าครับ แต่เพิ่น
อืม
เลขเลขเลขตัวนี้มีผมได้ผู้เดียวเด้ครับอาจารย์
โอ้ครับผม
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นผิดเพิ่นไหมครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ผู้ใดเพิ่นเป็น
ครับครับ
สายธรรมยุทธ์นะครับ
เอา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 จังสี่แหละอาจารย์ดีให้กันครับผมเขามาเชื่อกับบ่อยากไปนั่นก็เพิ่นปานใดเนาะบ่อยากไปรบกวนให้ผ่านอาจารย์นี่แหละครับผม
ว่า ครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าผมผมไปเพิ่นก็มีผมไปผู้เดียวครับมื้อนี้มื้อเช้านี่ผมไปผู้เดียวตอน สองโมง
อืม
ครับ เพิ่นก็เขียน ใส่กระดาษเพิ่นก็ทิ้งให้คือเก่านั่นล่ะครับ เพิ่นก็บอกว่าเน้นเน้นสิบเก้าเด้อนั่นล่ะครับเพิ่นว่าสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดเพิ่นว่าครับ
ครับผม สาธุปู่ครับ
สองงวดนะครับงวดว่างกับสิบสี่เต็มๆเลยโอ้
แม่นอยู่อาจารย์ที่ว่าอาจารย์บ่ได้โทรมาเสียดาย
ครับ
ครับผม
ครับสมาชิกก็พอได้อยู่โอ้ดีใจน้ำ
มื้อเช้านี้พี่น้อง
อยู่ครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาตลอดแหล้วอาจารย์ตั้งแต่
ครับ
สี่โมงห้าโมงครับผมครับก็
ครับ
เทิงตัดคลิปไปนำครับผมก็เลยอาจจะลงสายแหน่จักหน่อยครับผมก็
ครับ
เอฟ ซี ก็สิได้กันอยู่ครับผม แต่ว่าบางหม่องก็ได้บ่เต็มนะอาจารย์เนาะเลขตัวสองตัวนี้เลย
ครับ เลข ครับเลขกันอยู่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับผมก็สองเที่ยวได้ผมซื้อซื้อสองเที่ยวไปเอาสองเที่ยวสามเที่ยว
ครับ อะไรครับอาจารย์ครับ
ผม ผมซื้องวดแรกแล้วซื้อที่แรกแล้ว
อ๋อโอ้ก็ดีแล้วอาจารย์เนาะ
น้ำอีกครับเป็นน้ำอีกงวดสองอีกเพิ่นก็เพิ่นก็ย้ำอีกว่าสิบเก้าแล้วผมก็เป็นน้ำอีกสิบเก้า
ฮะครับ
แต่เลขมันก็เลขมันเลขปิดเนี่ยเนาะก็พอได้พอได้ครับพอได้พาสมาชิกไป
พอได้อยู่ แม่นๆครับผม
ทำบุญนะครับตอนน้ำบุญน้ำเพิ่น
บาง บางหม่องก็ได้เต็มอยู่ครับผม
ครับครับครับพอได้ซื้อหินซื้อทรายไปเพิ่นครับ
นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นก็สิให้ประมาณมือมือเลขออกคือเก่าบ่อาจารย์
ครับคือเก่าครับเพราะว่า
นี่จั่งใดอืม ครับ
มีแต่ผมไปผู้เดียวแม่เพิ่นเพิ่นบ่บอกได้ว่าเพิ่นเพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นสิให้เลขนะครับแต่ว่ามีแต่ผมผู้เดียว
ครับผม ครับอาจจะเป็นยังบุญยังคุณเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับเพิ่นเพิ่นวัดอยู่หั่นเพิ่นสิมิดเพิ่นสิปิดมิดเลยคือเพิ่นเพิ่นฉันเขาแล้วเพิ่นก็สิเป็นมิดไปเลยครับแต่ว่าเพิ่นมื้อนั้นไปไปเฮ็ดโรงทานเพิ่นก็เลยมาหาจังไดบุ
ครับผม ครับ
ครับเพิ่นก็เลยเอิ้นไปเอาของดีอยู่กุฏิล่ะครับเพิ่นก็เลยโยนอันนี้ให้นำให้เลขให้นำเพิ่นก็เลยเอาครูให้เลขครูบาให้เลขเพิ่นให้เอิ้นครูบาเนาะครับ
ครับผม
ไอ้ธรรมยุตก็ก็สาธุสนอกกันครูบากันเลขเขาก็ผมสิมาทำบุญว่างานก็สิส่งไปให้อาจารย์เบิ่งแล้วครับไปไปทำบุญเพิ่นแก่ เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วครับไปซอยเพิ่นครับ
อ๋อครับผมกับสมาชิกบ่อาจารย์
ครับ ครับสมาชิกได้สิบสี่ครับอยู่ครับว่างั้นนี่ตัวเดียวโคโลเพิ่นก็ให้
ครับผม <laughs> โอ้สุดยอดครับผมครับ
ครับ
สำหรับเลขอาจารย์ก็ถือว่ามาอยู่นะครับผมเลขเลขติดบนก็มาอยู่
ครับเสียนอนจิตแล้วครับแปดเก้าศูนย์นี่
ครับ อืมครับผม
ครับมาเก่าอยู่มาเก่ากับศูนย์อยู่
ครับ มาเก้ากับศูนย์นะครับพี่น้องเลขอาจารย์ถือว่าเป็นเลขเสียนอนกินครับผมครับ
ครับบ่มีสามตัวนี้ก็ถือว่าบ่ถึกเลขก็ว่าได้แล้วครับเลข
ครับผมสุดยอดสุดยอดครับอาจารย์
ครับ
นี่ก็มาถามข่าวๆอาจารย์เนาะเบิ่งถึงกันว่าปู่เพิ่นสิว่าจังไหนครับผมครับ
ครับก็พุ่นละก็สิไปหาเพิ่นพุ่นละครับเสาร์อาทิตย์ก็คุยกับสมาชิกอยู่ว่าหั่นผู้โอ้เพิ่นก็ได้นำสุคนอยู่
อืมครับผม
ครับ ครับในสมาชิกในกลุ่มเพิ่นก็โอ้
ครับ ดีใจกับพี่น้องเอฟ ซี อ่าในช่องพร้อมเด้อครับผมก็มีสอบถามมาหลายอยู่ครับผมเพิ่นก็อ่าเพิ่นก็ติดตามอยู่ครับผมที่คุยกันตั้งแต่คลิปแรกหลายมื้อก่อนหน้านี้ครับผมแล้วก็มาลงมื้อนี้เพิ่นก็พระเพิ่นก็นำอยู่เพิ่นก็ตามอยู่ว่ามาไปมาไปอยู่อาจารย์ครับผม
โอ้ครับคัน
ครับก็ อาจสิได้โชคได้ลาภนำกันอยู่ครับผมครับ
ดีใจนำครับ ครับดีใจนำเด้อครับดีใจนำอยู่คัน
ครับผม
อ่า อยากทำบุญนำกันก็ก็ไอ้อาจารย์ก็มาเชียร์ทักมาเด้อครับเพราะว่าอยากจะไปเฮ็ดน้ำปูอยู่ครับประมาณเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับ
ครับผมครับ
น้ำปูบาครับผม
เอาก็ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับครับ
ครับผมครับ ครับขอบคุณอาจารย์ที่อ่ามีแนวทางดีๆมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางเก่ามาเชียร์ครับผมแล้วก็จนในโชว์เลยลาไปน้ำกันครับผมครับผมอาจารย์เก่ามาเชียร์กับสิรบกันกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เดี๋ยวมาตามกันอีกนะพี่น้องเนาะครับ เพิ่นบ่อยากให้ไปรบกวนครับพี่น้องเนาะครับปู่ก็บ่อยากให้ไปรบกวน นี่แหละครับพี่น้อง สมกับเพิ่นไว้นี่ครับผมงวดว่าหันเพิ่นได้หนึ่งสี่ครับงวดนี้ปู่ก็เขียนให้ตัวนี้ครับผม แตกเลขก็ได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมอันตัวกันนี่คือเก่ามาเชียนขอตัดออกมาอีกครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง จังใดก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับได้หน่อยได้หลายก็ถือว่าได้ครับพี่น้องเนาะมื้อแลงก็มาลุ้นลาวเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาครับน้ำเชียร์ผ้ารวยครับผม เกาะติดไว้ครับพี่น้องหลายสำนักอยู่ครับ ที่นำเสนอไปพี่น้อง เอฟ ซี ก็ สามารถรับชมได้ครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนี้ครับผม ระวังไทยจะไหลไปลาวเด้อครับพี่น้องครับผมศูนย์เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งครับพี่น้องเนาะศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังกดติดเก่ามาเชียร์ไว้ครับพี่น้องเนาะหรือว่าน้ำเชียร์หรือว่าน้องอูน้ำชัยครับผมครับได้โชว์ได้ลาภนำกันสำหรับที่น้ำเชียร์ Channel ครับ แตกสามตัวก็มีอยู่ครับพี่น้องครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ